เวลาเราเริ่มต้นธุรกิจอะครับเราก็เป็น เอส เอ็ม อี เนี่ยแหละบางทีเราจะ scale up ไปหลาย ๆ อย่างหลาย ๆ ระบบอะทำไม่ได้ แต่ผมรู้สึกว่าตัว Choco เนี่ยระบบหลาย ๆ อย่างก็ตอบโจทย์สิ่งที่ผมต้องการอยู่ครับ ชุติพัฒน์เทียไพรัตน์นะครับชื่อเล่นชื่อโอ๊ตนะครับดำรงตำแหน่ง สอง ตำแหน่งแล้วกันตำแหน่งแรกเป็น Marketing ครับผมอย่างที่ สอง ก็คือเป็น Committee ด้วยก็คือเป็นคณะกรรมการในบริษัทนะครับผม ก็ร้าน DragCura นะครับเป็นร้านที่ขายเกี่ยวกับอุปกรณ์ช่องปากและฟันนะครับผมก็เปิดมาประมาณตอนนี้ สี่ห้า ปีละจุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากคุณพ่อผมเนี่ยไปหาหมอฟัน มีการพูดคุยกันแล้วก็รู้สึกว่าถูกจริตกัน คุณหมอฟันกับคุณพ่อผมก็รู้สึกว่าเออสุขภาพช่องปากเนี่ยคนปกติของคนเราเนี่ยสามารถดูแลได้ แล้วก็มาเอะใจที่ว่าเอ๊ะในประเทศไทยเนี่ยมันยังไม่มีร้านค้าที่ขายอุปกรณ์ช่องปากสำหรับคนทั่วไปโดยเฉพาะเลยเนาะเราก็เลยคิดภาพว่าเราจะเปิดร้าน DragCura เข้ามา จุดเด่นของแบรนด์เราเนี่ยมีมีประมาณ สอง อย่างนะครับผมอย่างแรกเลยก็คือร้านเราเนี่ยเป็นร้านที่คัดสรรเราจะคัดสรรอุปกรณ์มาที่เราคิดว่ามันดีต่อช่องปากของทุกคนนะครับผมฉะนั้นจะเห็นว่าอย่างแปรงสีฟันเนี่ยเราจะนำเข้าจากสวิสแล้วก็ยาสีฟันก็เช่นกัน แล้วก็เราก็รวบรวมแบรนด์จากทั่วโลกเข้ามานะครับผมอย่างที่ สอง ก็คือพนักงานของเราหน้าร้านเนี่ยสามารถแนะนำอุปกรณ์เบื้องต้นได้ พนักงานเราพร้อมให้คำปรึกษาครับผม อย่างแรกนะผมจะเป็นแปรงสีฟันที่ชื่อว่า Curaprox ซี เอส ห้าสี่หกศูนย์ ตัวต่อไปครับผมเป็นแปรงสีฟันเหมือนกัน แต่ว่าเป็นแปรงสีฟันที่ชื่อว่า e d e w i นะครับผมตัวสุดท้ายขอแนะนำเป็นไหมขัดฟันครับผมไหมขัดฟันเนี่ยชื่อว่า ด็อกเตอร์ทังเป็นสินค้าที่ขายดีในร้านเราเหมือนกัน ทุกคนต้องการดูแลสุขภาพปาก แล้วคราวนี้ไม่ว่าจะเป็นเด็กวัยกลางคนหรือวัยผู้ใหญ่มีความต้องการมีจริตต่างกัน ทางร้านเราเนี่ยก็จะแนะนำตามแต่ละคนครับผมก็พูดง่ายๆคือเป็น personalize ไปเลยว่าแต่ละคนเนี่ยเหมาะกับอุปกรณ์แบบไหนครับ ประสบปัญหาว่าบางทีเรารู้จักลูกค้าไม่ดีพอ ฉะนั้นปัญหาแล้วเราจะรู้จักลูกค้าได้ไง บางทีบางแพลตฟอร์มหรือบางตัวช่วยก็อาจจะเก่ง หรืออาจจะมีข้อมูลเฉพาะออฟไลน์ บางที่ก็อาจจะมีข้อมูลเฉพาะออนไลน์ เราก็มองว่าเอ้ยแล้วถ้าเราอ่ะอยากจะหาตัวช่วยที่เป็นระบบที่สามารถดึงลูกค้าเข้ามาทั้งออฟไลน์และออนไลน์ได้ เราอาจจะอยากได้เฮ้เช่น ซื้อออนไลน์แล้วได้คะแนนสะสม เราอยากเอาคะแนนสะสมเนี่ยมา redeem ที่ออฟไลน์เราทำได้ไหม การทำการตลาดการ marketing เนี่ยมันก็ต้องมีระบบที่สอดคล้องไปกับคนคนนั้น และยิ่งกว่านั้นถ้ามันเป็นไปได้ ถ้าระบบพวกนี้เราไม่ต้องมานั่งจิ้มมือตลอด กลายเป็นว่ามันสามารถ automation ได้เนี่ยมันก็จะตอบโจทย์เราครับ ทางผมเนี่ยต้องการจะ push และ drive คนไปที่ออนไลน์เพราะพฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยเป็นออนไลน์ จังหวะแรกที่เราเริ่มอะครับยอดขายของออฟไลน์ของเราอ่ะและก็ลูกค้าของเราอยู่ที่ออฟไลน์หมดเลย ฉะนั้นระบบการพื้นฐานหรือ พี โอ เอส ต่างๆเนี่ยต้องตอบโจทย์ basic การทำงานตรงออฟไลน์ได้ มันก็ต้องมีmechanic ในการที่เราจะสามารถเออดูแลและก็ประมวลผลตรงนี้ได้เนาะไม่ให้มันผิดพลาดแล้วก็ไม่ให้เหนื่อยมากเกินไป ทั้งเรื่องเวลาความสะดวกแล้วก็สิ่งที่เราต้องการเนี่ยตัว Choco ตอบโจทย์เราทั้งหมดครับ เราก็จะเห็นลูกค้าครบ loop ของเราในออนไลน์ออฟไลน์อย่างแรก อย่างที่ สอง เช่น สมมุติถ้าลูกค้าคนนี้เขาหายจากเราไป สาม เดือน หรือลูกค้าคนนี้ซื้อของเราประมาณนี้ หรือลูกค้าคนนี้เขากำลังช้อปปิ้งถึงขั้นหนึ่งละอยากจะไปอีกขั้นหนึ่งเนี่ยระบบก็มีการส่ง automation message ไปในหลาย ๆ ทางที่เราอยากให้ส่ง คือพูดง่าย ๆ เมื่อคุณได้ลูกค้าคนหนึ่งมาแล้วอ่ะแล้วลูกค้าคนนั้นมีพฤติกรรมแบบไหนอ่ะระบบนี้สามารถตอบโจทย์ตามความต้องการของลูกค้านั้นได้หมดเลย อันนี้เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันสะดวกครับ เวลาเราเริ่มต้นธุรกิจอะครับเราก็เป็น เอส เอ็ม อี เนี่ยแหละบางทีเราจะ scale up ไปหลาย ๆ อย่างหลาย ๆ ระบบอะทำไม่ได้ แต่ผมรู้สึกว่าตัว Choco เนี่ยระบบหลาย ๆ อย่างก็ตอบโจทย์สิ่งที่ผมต้องการอยู่ครับก็ถ้าท่านใดสนใจเนี่ยกำลังเริ่มธุรกิจแล้วกำลังจะมองหาแพลตฟอร์มที่สามารถตอบโจทย์เราได้เหมือนที่ผมหาอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่า Choco เป็นอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งที่อาจจะลองมาพูดคุยหรือว่าลองมาสอบถามได้นะครับว่าเขามีฟีเจอร์ฟังก์ชันยังไงบ้างผมว่าหลาย ๆ อย่างอาจจะตอบโจทย์ความต้องการของผู้ประกอบการสมัยนี้ครับผม